สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย Toyota Hilux Revo นะคะ เป็นตัว สองจุด สี่ จี ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงเลย ใครที่กำลังมองหาตัวกระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ทะเบียน หกกไก่พพาน ห้าสามหนึ่งแปด เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย สีบรอนซ์เงินด้วยนะคะ ดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถคันนี้รอบคันกันเลย สำหรับคันนี้ได้ในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน กระจังหน้าโครเมียมสี่เส้นนะคะ พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาเลย ตัวรถคันนี้ได้ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางของดันลอปเลยนะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ปีสองพันสิบเก้า ด้วยเลยนะคะ พร้อมแม็กนะคะ เดิมๆเลยนะ หัวน็อตหกรูแบบนี้เลยนะคะอ่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องแนะนำเลยนะ ตัวรถคันนี้ก็บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ที่เหยียบขึ้นบันไดตัวรถนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลยนะ พร้อมโลโก้นะคะ ที่ข้างประตูรถนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ เป็นตัว Hilux นั่นเองมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ สีของกระจกก็จะเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย ที่จับประตูรถก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เงาๆเช่นเดียวกัน นี่ กระจกเดิมๆต้องมีโลโก้นะคะของ Toyota แบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้เป็นกระจกเดิมเลยนะอ่า ถัดมาเลยนะคะ ตัวยางเส้นที่สองนะคะ ก็ได้ในส่วนของตัวยางดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกัน หัวน็อตหกรูนะคะ พร้อมกับตัวบอดี้นะคะ ที่ไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญบอดี้ตัวรถคันนี้นะคะ ไม่เคยตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังด้วย เป็นตัวเลขเดิมๆแบบนี้เลย ออกรถทั้งทีนะคะ ออกที่นี่เลย ลูกค้าจะได้มั่นใจนะคะ ในตัวรถด้วยนะ นี่ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ จะมีโลโก้ของตัว Hilux ตัว G นะคะ แล้วก็ Hilux Revo นะคะ ติดมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพและที่สำคัญยังไม่ได้ล้างด้วยนะเผื่อลูกค้าบอกว่าอุ้ยน้องเอิญทำไมรถโทรมจังเลย ต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ขัดเคลือบนะ ยังไม่ได้เอามาตั้งขายด้วยเลยนะคะ รีบมาอัปเดตสต็อกรถให้กับลูกค้าได้ชมก่อนใครด้วยนะคะ นี่แม็กไลเนอร์ด้านหลังนะคะก็ถือว่าเดิมๆไม่มีร่องรอยการชำรุดใดๆ ต้องบอกก่อนว่าตัวไฟอันนี้คาดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่กับลูกค้านะคะ เพราะว่ามันมีร่องรอยนะคะ แต่ว่าโครเมียมเดี๋ยวขัดให้เงาวับแน่นอนนะคะ พร้อมตัวรถนะที่มีกล้องด้านหลังติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ถัดมาเลยนะคะ ตัวยางนะคะ เส้นที่สามนะคะ ก็เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะคะ มาพร้อมแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตหกรูแบบนี้นะคะ แม็กเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีโครงสร้างบิดเบี้ยวบิดเบือนนะ บอดี้เดิมเลย นี่ ที่เหยียบบันไดนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกระจกนะคะ มีโลโก้ของ Toyota นะคะ แบบนี้เลยนะ ทุกจุดนะคะ มีครบหมดเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อย โลโก้ Hilux นะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ยางเส้นสุดท้ายเส้นที่สี่นะคะ ก็เป็นยางดันลอปนะคะ ปี สิบเก้า ทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวแม็กก็เดิมจากโรงงานทั้งสี่เส้นหัวน็อตหกรูนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าแม็กนะคะของคันนี้ไม่มีนะคะ ในส่วนของการเกยฟุตบาทด้วยเลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะ เดี๋ยวพามาชมบอดี้นะคะ ในส่วนของภายในตัวรถของคันนี้กันเลย พาลูกค้านะคะมาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ เปิดปุ๊บนะคะก็จะเจอเลยนะคะ ฟังก์ชันในส่วนของออปชันภายในรถนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ พร้อมกับตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าคนขับนะ ตัวอื่นจะไม่ใช่ออโต้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวที่อิงไหล่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหนังด้วย เดินด้ายตะเข็บนะคะ ออกเป็นสี อ่าออกเป็นสีเหมือนกับว่าสีน้ำตาลนิดหน่อยนะ น้ำตาลอ่อนๆนะคะ นี่คันนี้ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ ข้อดีของกุญแจก็คือมันสามารถที่จะดูแลได้ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ในการใช้งานด้วยเลย นี่ ตัวรถคันนี้มาพร้อมออปชันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถที่จะรับสายวางสายได้เลยนะคะ เปลี่ยนช่องได้เลย มาพร้อมกับตัวออปชันที่เอาไว้กดนะคะ ในส่วนของหน้าปัดของตัวรถได้ด้วย นี่คันนี้นะคะเป็นตัวจอนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อย แอร์ปรับออโต้นะคะ ภายในเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มาพร้อมกับโหมดประหยัดน้ำมัน แล้วก็โหมด power ด้วยเลย ตัวเบาะของคันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ใครที่อยากได้ตัวเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็จะแนะนำคันนี้เลยนะ เพดานด้านบนของตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยอักขระใดๆนะคะ บอกเลยว่าภายในคือกริบมาก ขนาดยังไม่ได้ทำสปาให้ลูกค้านะ ถ้าทำมานะคะ บอกเลยว่ากริบกว่านี้อีก เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ อ่า ล็อกนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแป๊บหนึ่ง โอเค ด้านหลังตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวรถคันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่งมีแอร์หลังติดตั้งมาให้อีกสองตัวบอกเลยว่าเย็นแน่นอนนะคะ ไม่ต้องนะคะที่จะมาแย่งแอร์ด้านหน้าปรับมาด้านหลังนะคะ เพราะว่าด้านหลังเขาติดมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ นี่ภายในคันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวที่อิงไหล่นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยถือว่าสะดวกแล้วก็สบายแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นตัวเบาะของคันนี้นะคะ เขาสามารถที่จะดึงแล้วก็พับขึ้นมาได้ด้วยเผื่อลูกค้าอยากจะเอาไปขนของภายในนะคะ ก็แนะนำได้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ อีกหนึ่งคัน เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันเล ย พาลูกค้ามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Toyota นะต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะคะ body ของห้องเครื่องนะคะ ก็ยังมี mark แต้มสีจากโรงงานให้กับลูกค้าที่เห็นอยู่ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวโครงสร้าง body ตัวรถคันนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าโครงสร้างตัวรถคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆที่สำคัญฝากระโปรงไม่เคยมีไขนะคะ ไม่มีถอดด้วย body เดิมมาพร้อมกับตัวโลโก้ของ Toyota นะคะ อยู่ครบนะคะ แบบนี้เลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมสติกเกอร์นะคะ ที่ตัวรถก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ เม็ดอาร์ครวมกลมแบบนี้เลยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ หัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าสภาพโดยรวมคันนี้นะคะ คือภายในคือกริบมากเลยนะคะ ที่สำคัญของตัวรถที่สุดนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้เลยนะ มาร์คแต้มสีก็ยังอยู่นะคะ ที่สำคัญคันนี้ไม่มีในส่วนของน้ำมันไหลหรือว่าน้ำมันรั่วซึมด้วย นี่เครื่องสวยๆทนๆแบบนี้เลยนะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าคันนี้ถูกใจลูกค้ารีบติดต่อเอิญมาได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์ที่หน้าจอนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Hilux Revo สี่ ประตูตัวสูงคันนี้อยู่นะคะ รีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวรายเดียวนะ คลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ